สวัสดีครับนะ นักตกปลาทุกท่านครับสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชม ช่องทีมงาน สอกินเกี้ยงครับผมเป็นช่องตกปลาเล็กๆครับผม ก็ วันนี้ มา เยือนเขื่อนกระเสียวอีกรอบหนึ่งนะครับ เป็นไงเตรียมไม้มาด้วย วันนี้มา สองคน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
กับนัสสาร
วันนี้มาเขื่อนกระเสียวครับ เป็นครั้งที่3แล้ว
นี่
แต่ครั้งนี้น่าจะ เตรียมกุ้งเตรียมอะไรมาเพื่อจะมา
ลุ งหรือแห้ว
หาปลาม้ากันครับ ไม่รู้ว่า ตอนนี้ก็ต้องรอกันครับ ยังไม่ได้เข้าแพเลยครับ
วันนี้ มาลุ้นกันยาวๆครับ3 วัน 2 คืน เจอกันแน่ต้มมาม่า ไม่มีอะไรกินก็คงต้องเป็นต้มมาม่า
ครับ
ตอนนี้มี เขาลงอยู่ครับที่แพ
ต้องรออีกสัก
ต้องรออีกสักแป๊บหนึ่ง
ครับ
อันนี้มา10 โมงปะ
10 โมงถึง
น่าจะมาถึง 10 โมง
10 โมง ออกจากบ้านก็ตี 5
จักอะไรก็ไม่รู้ กะว่าจะมาเช้าๆก็มาถึงสายเหมือนเดิม
ครับ
เดี๋ยวไปชมมีคนนานาตกอยู่ครับ
ครับ
ชมบรรยากาศครับ นี่ครับ เพ บ้านริมเขื่อนไทยภักดี เขื่อนกระเสียวครับผม นี่ครับมีนานาท่านยืนตกอยู่ ริมฝั่ง โอ้ครับบรรยากาศเขื่อน
สวัสดีครับ
ไป สวัสดีครับ
วันนี้พบกับเรา
ทีมงาน
ทีมงานสอกินเกี้ยง
สองกินเกี้ยงฟิชชิ่งครับผม ก็สำหรับดีสวัสดีนะนะครับแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่อง ทีมงานสอกินเกี้ยงครับช่องตกปลาเล็กๆครับช่องนี้ ก็วันนี้ ผมกับน้าสารครับมาลุยเขื่อนกระเสียว กันอีกรอบหลังจากที่
หยุดไปปีกว่า
หยุดไปปีกว่าๆหยุดไปนานเลยครับ แต่ว่าตั้งใจไว้หลายครั้งแล้วมันก็ มี โรคระบาดครับโรคที่ถูกๆนั่นแหละ เข้ามากวนเลยไม่ได้มาสักที วันนี้ก็มาแล้วครับ เอาฝีมือมาด้วย ไม่รู้จะแห้วหรือจะหาบ
ครับ น่าจะแห้วมากกว่าครับ
<laughs>
มาทีไรก็ ไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่ครับ
แต่ก็ พอมีผิดคิวใหญ่ๆมาให้ได้ชมครับ รอบแรกมาได้ปลากาย
ปลากาย
รอบหลังมาก็มีพวก ปลานิลปลาทับทิม เข้ามาให้ได้ชมครับไม่รู้รอบนี้จะเป็นยังไง
ส่วนใหญ่ที่นี่น่าจะเป็นปลาม้าครับโทฟี่ แต่วันนี้อยากจะได้ ไซส์ใหญ่ๆสัก
สักครั้งหนึ่ง <laughs> พอเห็นเขาเอาขึ้นเนี่ย
ครั้งหนึ่งครับ ส่วนมากจะ8 โล 9 โล
มีต่ำๆนะครับ
เนี่ย
ไซส์8 โล 9 โลไซส์5 โล 6 โล แต่ก็มาก็เคยได้ครับแต่ว่ามันเป็นไซส์ 6-7 ขีด
ครับ
ไซส์เล็กๆก็
ตัวเล็ก แต่
ลองดูครับไปลุ้นกันดู
รอบนี้เตรียมกุ้งมาครับ กุ้งแม่น้ำ เอามาเยอะเลย
ใช่ครับ
คืนนี้น่าจะ
หวดกันทั้งคืนนะคืนนี้
หมดกันทั้งคืนครับแต่ช่วงนี้น่าจะ ลองเหยื่อพวกลำก่อนครับลำตะกร้อเดี๋ยวกลางคืนเดี๋ยว
เดี๋ยว
น่าจะตกปลาม้าให้หมดเลยครับเพราะเห็นเขาบอกว่าปลาม้าเข้ากะกลางคืนดี
ส่วนกลางวันเดี๋ยวลองไล่ปลานิลดูครับ
กลางวันนี้จะลองไล่ปลานิลดูครับ
แล้วก็ สำหรับเรามาอยู่
แพไทยภักดี
ไทยภักดี
ครับนี่แพ ธงชาติครับ
3 วัน 2 คืนครับ
3 วัน 2 คืน
เอาให้เฮี้ยนกันไปเลยรอบนี้ หายอยากเลย
ครับ
ไม่รู้ว่าจะมีผลงาน
ไปฝากนานาหรือเปล่า
ไปฝากนาๆหรือเปล่าครับ
เดี๋ยวไปติดตามชมเลยครับ
เดี๋ยวไปติดตามชมกันครับ
ไปเลยครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับไปชมกันครับ ผมมาตัวเลขมาแล้ว
มาแล้วครับปลาม้าตัวแรก
เดี๋ยว
ตีทิ้งไว้หลังแพครับ
แจ๋ว
ดูไซส์ประมาณหลายขีดอยู่นะครับ ไซส์นี้ก็สวยโอเคอยู่ครับ
แจมแจมแจม
ขอบคุณครับ
แจม
ถ่ายไม่ทันครับ
มาอีกตัวครับ
เพิ่งจะวางไปเมื่อกี้แมป
ก็มาอีกตัวแล้วครับ
ปลาไม้อีกแล้วครับ
ก็ใส่
ไซส์เหมือนกันเลยครับไซส์แว้นไซส์แว้น
ได้ครับ ใส่แว่นใส่ปลาเค็มใส่ปลาเค็ม
โอเคครับ รอติดตาม
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
ผลงานต่อไปครับ
มาตีมาสารกันครับ
น่าจะตะเพียน ตะเพียนโอ้โห
โอ้โห ตะเพียนโตเบลอมาแล
ตะเพียนครับ วันนี้ทั้ง้วันเลย
ว
ตัวแรกครับ
สวยสวย
ครับ พอได้อยู่ครับ เอาอีกแล้วครับอยู่หรือเปล่าฟุบ
เพียนเล็กหรือเปล่า
มาลุ้นกันดู
ตะเพียน เพียนอุ้ยปลาทู
ตะเพียน ปลาตะเพียนอีกแล้ว
เพียนครับ อ้วนตุ๊บเลย
วันนี้ สองคันติดนะครับ
เพียนอ้วนตุ๊บเลยครับ มาตอนเย็น เห็นแล้วเห็นแล้ว นี่ มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว มาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาลุ้นกัน กุ้งฝอย
โอ้โห ปลาม้าครับปลาม้า
เฮ้ยปลาหมาเดี๋ยว
โอ้โห
เจี๊ย
ปลาม้าครับ
ปลาหมาเดี๋ยวแป๊บนึง ย้อนแสงว่ะเดี๋ยว
โอ้ปลาม้าครับ
นี
ย่อนข้างๆแพงครับ
่
ไซส์ก็
แจ๋วเลยแจ๋วเลย
เดี๋ยวเลยครับ ขีดหนึ่งได้โอเค
แจ๋วจวด
นี่แหละครับสิ่งที่เราตามหา
คืนนี้นี่มีประมาณไซส์สัก ผู้ใหญ่ ดูแล้วดึงว่ะ
ไอโย
กลัวจะไปติดโขดหินในตีดึง
เรียบร้อย
มาตกตะเพียนแก้เซ็งกันครับ เปิดอยู่ปะ นี่ ไอ้ข้างหน้าก็ปล่อยมันไป
นี่ครับตะเพียน ข้างหน้าฟ้าไม่กินครับตก
อยู่แล้วจ้า เอาคันไหนมาด้วยวะเนี่ย
โอ้โหปลาขึ้นครับ
เรียบร้อยครับ ตะเพียน
เรียบร้อย ตะเพียนอีกแล้ว โอ้โห นี่ครับ
โอ้โหแจ๋ว
มาอีกแล้วครับ วันนี้ รวย นี่แน่ ดูก็ปลาทะเล นี่ครับนี่ ดูครับติดติดกันเลยครับไม่ต้องวางเบ็ดเลยทีเดียว
โอ้ย แม่ชอบ แม่ชอบ สวัสดีวันที่3ครับนะ ก็สำหรับวันนี้ เราคงต้องออกเช้าหน่อยครับพอดี ว่าจะมาตั้งใจว่าจะตกปลาม้าแต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นอะไรกุ้งตายครับ ก็เลย มีปลาม้าสวยๆอยู่ครับ แล้วก็ปลานิลไซส์สวยๆเลย ก็สำหรับวันนี้เราคงต้องเก็บของลาท่านผู้ชมไปแล้วครับ ก็ยังไงก็ฝากนะกดไลค์กดติดตามให้ ทีมงานด้วยนะครับ ก็เดี๋ยว รอบหน้าเราจะไปที่ไหนก็ฝากนาๆติดตามชมด้วยนะครับวันนี้ตะเพียนถล่ม นี่ครับ ในปลานิลไซโบ้เลยครับ นิลไซใหญ่มาพอได้เลย เพียนพอได้แกงก็ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลาแล้วครับสวัสดีครับอันนั้นเป็นตากล้อง